สวัสดีค่ะแม่เนียมมาแล้วค่ะ มาจะพาทำสุกี้น้ำนะคะสุกี้น้ำค่ะสุกี้น้ำหมู ใช้หมูหมักสองช้อนโต๊ะนะคะ หมูนี่หมักด้วยน้ำมันหอย น้ำมันหอยกับฝาเขียวนะคะ ใช้ผักกาดค่ะกับผักต้นหอม ต้นหอมสองต้นนะคะ แล้วก็ผักกาดขาว ผักกาดขาวแล้วก็มีไข่หนึ่งฟอง วุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้น แล้วแต่เราชอบนะคะ ใส่น้อยใส่มาก แล้วก็ผงปรุงรส รสดีหรือคนออะไรก็ได้ค่ะ น้ำจิ้มสำเร็จรูป น้ำจิ้มสุกี้นะคะสำเร็จรูป ซื้อติดบ้านไว้ค่ะ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ต้มน้ำให้เดือด อันนี้เราทำถ้วยเดียว ชามเดียว น้ำเดือดแล้ว รสดีลงค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ ทีนี้เราก็เอาหมูของเราลง หมูนี่สองช้อนโต๊ะค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สบายดีนะคะ สำบายดีพี่น้องชาวลาวน้ำเด้อ ขอบใจหลายๆ ที่เข้ามาได้ช่องแม่เนียมเด้อ สำบายดีทุกๆคนนะคะ อ่า เอาหมูลง พอหมูสุก เราก็ใส่ น้ำจิ้มสุกี้เลยนะคะ น้ำจิ้มสุกี้ ใส่น้ำสุกี้ลงไป อันนี้เราทำถ้วยเดียวนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ชอบสีเข้มก็ใส่ลงไปสองสามช้อนโต๊ะได้นะคะ แล้วก็ตอนเราจะกินเราก็มีการใส่น้ำจิ้มอีกที น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ให้มันมีแปร่มแปร่มหน่อยหนึ่ง หมูสุก ดูว่าหมูสุกหรือยัง หมูสุกแล้ว เราก็เอาวุ้นเส้นลงไปนะ อันนี้สไตล์แม่เนียมนะคะ สไตล์แม่เนียมค่ะ สไตล์แม่เนียม แล้วก็ตีไข่ไว้นะคะ ตีไข่ไว้ วุ้นเส้นลงไป ผักลงไป ผักลงไป ชอบน้อยชอบมากแล้วแต่ นี่นะคะ แล้วก็กด ให้มันโดนน้ำร้อน ทีนี้เรา จะใส่ไข่แล้วนะคะ เราจะใส่ไข่ เทไม่ถนัด เทลงไป ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวไข่เขาจะฟูขึ้นมาเอง เสียดาย ใส่ให้หมดเลย นิดเดียว ที่บ้านมีผัก มีผักกาดขาวค่ะ ก็เลยได้ใส่เฉพาะผักกาดขาว ถ้าใครมี อะไรนะ ขึ้นช่าย ก็ใส่ไปได้นะคะ นี่ไข่ก็ฟูผักก็สุกแล้ว นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ชิมค่ะ รสชาติโอเคหรือยัง เค็มหวานพอหรือยัง ถ้าใครกินเค็มนะคะ เติมน้ำปลาได้อีก เติมน้ำปลาได้อีก หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ความหวานอะไรตามใจชอบนะคะ แค่นี้ค่ะ กินได้แล้ว สุกี้ สุกี้น้ำค่ะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟ แค่นี้เอง ตักใส่ชาม ระวังนะคะ มันร้อนมาก โอ้โห วันหยุดอย่างนี้นะคะ เราก็ทำกินในครอบครัวเรา นี่ค่ะ เวลาเราเสิร์ฟนะคะ เวลาเสิร์ฟ เราก็จะมี ถ้วยสุกี้ น้ำจิ้มสุกี้ แยกไว้อีกต่างหาก เวลากินก็เอาสุกี้เนี่ย น้ำจิ้มสุกี้เนี่ย เทลงไปอีกนะคะ เทลงไปอย่างนี้ แล้วก็กินอร่อยยิ่งขึ้น โอเคนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่เนียมนะคะ เจอกันใหม่ในเมนูหน้า สวัสดีค่ะ